ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น สวัสดีตอน5 โมงเย็น5 โมงกว่า ครับผม ตอนนี้5 โมงครึ่งครับ ช่วงเวลาคนเลิกงาน ครับผม พอดีว่าจะไปหากับข้าวซะหน่อย ครับช่วงเย็น ช่วงแดดร่มลมตก ครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับ <coughs> ตอนคนเลิกงาน5 โมงเย็นก็เดินทางกลับที่พักกัน ครับผม เวลาก็ไม่ติดนะครับไม่มีติดเลย ครับผม ช่วงเย็นๆ ก็ไม่ถึงกับร้อนครับ ไม่ร้อนมาก ผู้คนก็มีเดิน กัน ไม่เยอะเท่าไหร่ ครับผม ให้เพื่อนได้ชมกันไป ชมกันไปครับ ช่วงเย็นๆของเรา ก็ว่าจะไปดูกับข้าวสักหน่อย ที่ซอยราม29ครับเดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว ครับผม เรื่อยๆได้ชมกันไป จราจรก็เคลื่อนที่ได้ ไม่ติดขัด ครับ เนี่ยถึงแล้วครับถึงซอยราม29แล้ว ครับผม ช่วงเย็นๆคนก็เยอะคนเยอะนะครับตอนนี้คนเยอะมาก หากับข้าวกัน ครับ ช่วง5 โมงพอดี คนเลิกงานพอดี ดูสิครับทุกคน ชมกับข้าว กินอะไรดีกินอะไรดีเนาะ ครับผมข้าวเขาก็จะมีหลายอย่าง อาหารตรงอาหารใต้น้ำพริกปลาทงปลาทอด ครับผมจะมีขายอยู่สองฝั่งสองข้าง ครับ มีผลไม้รากไม้ ครับผมถึงชำๆ ให้เพื่อนได้ชมกัน ครับผมก็จะได้ถ่ายให้ได้เวลา เพื่อมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคได้3 นาทีดีแล้วงั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ